หมายถึงว่าเราสี่คนเนี่ย
อ้าว มันสุ่มมาได้แบบอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวมันจะ
ตายแล้วตายเลยปะเนี่ย
เดี๋ยวมันจะกำหนดวงน่าจะตายเลยว่ะพี่
อ้าว
อ้าว
น่าน่าจะตายเลยนะเพราะว่าจำนวนสามสองสามสองถ้ายิงปุ๊บก็คือตายไม่มีเกิดอะ ตรงไหน
อ้าว
หาย
ก็ได้
ไปไปพี่รถหอกไปรถหอกรถหอก
เขาลงกันไปแล้ว โอ้เขาลงเขาลงกันเป็นกระจุกเลยเห็นไหมเมื่อกี้
แล้วลงรถท็อกอะ
ลงเลยป่ะโดดเลยป่ะ
นิววี่นิววี่มันไปไหนอะพี่เราต้องดูนิววี่เป็นหลักอะพี่
ไม่รู้ว่าเราก็ลงรถหอกกับพี่
<laughs> โอเคโอเค
นี่ไงนิวี่ลงรถหอกเห็นป่ะสีเหลืองอ่ะ
เออ
แล้วรถหอกอยู่ไหนวะ
เราซอกเราซอก
เลขสอง
นี่พี่อะเลขสามพี่
เอาไม่ใช่นี่หว่านั่นมันตีสีคนอื่นนี่หว่า หายละ
ยิงกันเองไม่เป็นไรพี่ไอไอจุดไฟฟ้าไม่เป็นไร
ฮัลโหลครับ ครับแก๊ปแก๊ปใช่ไหมครับ
รถฮอกรถฮอก
ซอยสิบสองเวสต์วิวครับ สิบสองเวสต์วิวนะครับ
เหมือนจะไม่มีคนพี่
โอเคครับ
เฮ้ยมันลงจิ๊กซอว์พี่ ตี้เวียดนามอ่ะ
เวียดนามเสื้อสีอะไรวะ
เสื้อใส่
สีดำ
ทำเนี่ย
กับเราเสื้อดำ โอ้ รับของเพิ่มหน่อย observe ครับ ของไม่มีครับ โอ้สอยนกเว้ย
มีคูณแปดลงไว้
โอเคนิววี่อยู่บ้านกลาง พี่อุ้ยบอกคนในตี้พี่หน่อยพี่มารถซอกพี่ พี่เอ๋ยก็ได้
อยู่นะส่วนใหญ่อะ
อยู่นะ โอเค ใครเข้าไปลงจอร์ดวะนะ
แม่งไม่ได้ คุยกับช่องแชทแม่งแบบดู
เหงานะ
เคว้งเลยอะ
<laughs> โอ้เสียงโอนไม่พักเลย ขอบคุณมากแต่ก็จะเป็นน้องๆโอนแบบห้าบาทสิบบาทนี่มีเยอะนะแต่ยังไงก็ถือว่าทำบุญครับ
ตายแล้วตายเลยพี่ดูละ
โอ้โห
หายละ
เกมมันจะจบอืม แต่ที่แน่ๆโรงเรียนมีพี่ ที่เห็นคนลงนะพวกเวียดนามอ่ะแต่ไม่รู้ว่าตัวเขาอยู่ไหนไอตัว หัวหน้าเขาหัวหน้าแก๊งเขา
กระเป๋าแล้วปะ
ของน้อยเกิน
ของอย่างแน่นอ่ะ ตายเถอะ
ใช่ โอเค พี่บาสนิวิออกคำสั่งแล้วพี่
พี่เหรอ
<laughs> นิวิออกคำสั่งแล้วพี่เห็นป่ะมาร์คเหลือง
เอาเหรอไปดิไปดิ
นั่นแหละ มาร์คไม่มาร์คเหลืองมีคน
จริงๆเราไม่ต้องเดินหากันไหนรอแม่งวงเนี่ย
ใช่
เออ รอดักเอาพี่ดีสุด แต่ปืนดีด้วย
พี่บ้าสอยู่บ้านหลังไหนกันวะ
ผมโอ้โห พูดไม่ถวดเลยอะ
พี่บาสเดี๋ยวดูให้ พี่บาสอยู่ขวามืออะ บ้านอ่าขวามือรถฮอก
Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated.
บ้านบนเนินอ่ะบ้านเนิน
บ้านเนิน
บ้านเนินรถฮอก
มีโกดัง
เอ่อขวาโกดังพี่ ขวาของโกดังเห็นไหมตรงสะพานอ่ะแล้วขวา ใกล้ๆบ้านบอยอ่ะ
โอ้ยเฮียพูดยาก
<laughs> งงไหมบ้านบอยคือบ้านไหน
เจ็ดลูอย่าใช้สับสูง
<laughs>
ไม่รู้
อ่าเดี๋ยวนะพี่เห็นคำว่าตัวเคป่ะขวาตัวเคอ่ะพี่พี่บาสอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
เดี๋ยววิ่งไปหาไป
นั่นแหละบ้านสองชั้นอ่ะ
กระสุนกัน
เขามูฟแล้วพี่จะไปอยู่เมืองน้ำมาแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ยบุรีรัมย์บุรีรัมย์มาอยู่นู่นหมดละเกือบหมดละ
ไหลไปอยู่กลางวง โอเค
เมืองน้ำใช่ไหม
เมืองน้ำพี่อะไรเมืองน้ำ ผมกลัวแม่งเวียดนามไม่จะขึ้นมายิงตรงไอ้เนี่ยเนินรถฮอกอ่ะเออแก๊งเวียดนามเขาอ่ะ
แอง เอาสอยเดี๋ยวรออะไรอุ้ยมีมีคนแปะจัง
อืม
ไม่มี
โหโคตรอยากได้เลยคุณแปด
โอ้ให้
ผมผมมีคูณหกอ่ะใครเอาปะ
นี่นี่นี่
เอาเอาพี่เอา
แต่ตอนเนี้ย ยังไงวะเนี่ย
ตอนเนี้ยทุกคนทิ้งพี่หมดแล้วตอนนี้
กระสุนเขียวมันเยอะปะ
เออเขาไปนู่นกันหมดแล้วอ่ะ
ได้กระสุนเขียว
ใช่พี่
Microphone muted.
เยอะ
Microphone
ทิ้งหมดเลย
พี่บ้าสมานี่ดิ
activated.
คุณเข็มมีสามสิบพี่ไม่ได้ใช้
พี่บ้าสอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมเห็นแต่ทีมผม
ๆพี่บาสอยู่ข้างบนเนี่ย
พี่บาสอยู่ถนนละ
เนี่ยถนนอ่ะ
จุดไฟฟ้าบนถนนน่ะ
เนี่ยเดี๋ยวพี่ยิงปืน
เนี่ยอะไรวะ เจอละเจอละพี่เจอละ
นี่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 วิ่งมาเนี่ยผมเนี่ย
มีมีศูนย์เขียวปะ
มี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 
อ่ะคูณหก
เดี๋ยวแบ่งให้แบ่งให้
อ่ะ ใครเอาคูณหก
เอาเก็บไปเลยพี่
ผมเอาพี่ผมเอาชนชนเอา
ไป ไปพี่เราไปก่อน
โอ้โหโคตรแหลก
มีปืนเคอเปล่าวะเนี่ยไอ้เหี้ย
แหลกชิบหาย
พี่บ้านไหนขอคุณหกก่อนดิลองหน่อย
เล่น frame rate มันตกว่ะ
อุ้ยมึงไม่เก็บหมวกเหรอ
มีเหรอ
มีหมดมีหมดพี่
อ๋อมัน กูกูก็ยังไม่ได้เก็บนี่หว่า
เออเนี้ยเดี๋ยวเราเดินสี่ก็ได้ไอ้เหี้ยเราไม่ได้
อืม
เกาะก็ไม่เจอ
อ้าว ใครเขาเอา first aid วะน่ะ เอ็ดดี้
ทำไมไม่เจอไม่เจอเกาะเลยวะ
โอ้โห ไอ้น้องภูมาขโมย first aid กูอีกมีอันเดียว
แล้วผมตั้งปุ่มปุ่ม
Microphone muted.
ตอบ
กระโดดไว้
Microphone activated.
น้อยพี่ของ
ฮัลโหลครับ
มีโมงหนึ่งพี่อยู่เมืองน้ำ
ครับผม
บ้านอู่
อ๋อโอเคโอเค
อ่าใช่ครับผมเดี๋ยวออกไปครับครับ
โมงหนึ่ง
พี่อุ้ยแป๊บหนึ่งนะผมเอาหมูกรอบให้แก๊ปก่อน
อ่าอ่าได้ครับ
ตามเมืองน้ำต่อแล้วกันตรงนี้น่าจะไม่เหลือละ
เกาะหนึ่งโมงหนึ่งพี่เมืองน้ำ
พอปรับภาพแบบชนบอกแล้วแม่งคนคนละเรื่องเลยลื่นจัด
ลื่นไหม
วันนั้นแม่งแบบมาเล่นแล้วแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
อ่า
ปรับอัลต้าแม่งหมดเลย
โหฟุ้งจัดเลยแหละกระตุกด้วย
เออ
มัน render ยันหญ้าพี่ เห็นหญ้าตามพื้นไหมนะแม่ง render ตามนั้นเลย ถ้า ultra หญ้าสวย เป็ดมันสั่งแผนมาพี่ <laughs> ไปล่างรูนบ้านล่างรูน
รู้ได้ไง
ไอเป็ดมันอยู่ทีมเดียวกับผมพี่ อยู่ในตี้แปดอะ ไอเป็ดมันสั่งอยู่
นี่พี่อยู่ไหนแล้วเนี่ย
วิ่งมาอยู่ตรงนี้นะพี่
วิ่งมาเมืองน้ำพี่
จะไปรูนต่อแล้วพี่ตอนนี้ไอเป็ดมันสั่งแผนพี่มาร์คห้า
ไอ้แค่ไม่มีปืนเคาะดีๆเร็วเนี่ย แม่ง เอ็ม เค สี่สิบเจ็ด มิวแทนไอ้สัส
กูเจอกระบอกเดียวอ่ะ
ผมมี เอส แอล อาร์ อยู่อ่ะปะล่ะ
ไอไอ นี่อ่ะตั้งแต่ วิ่งมาตอนฟาร์มอ่ะ
นี่ยังไม่มีใครคิวกันเลยเนี่ย
กะเพรามีกะเพรามีคน
ไม่ใช่ไหม
งงอะพี่อุ้ยพี่เอ๋ยงงกะเพรา
งงแล้วชิบหาย
กะเพราคืออะไรวะ ซ้ายล่างโรงเรียนอะไอ้บ้านเล็กบ้านเล็กอะอ่ะเรียกกะเพรา เฮ้ยมีคน สวยเป็ด ทัสุบังน็อก บ้านล่างรูนมีคนพี่ ปีนหลังคาเล่นอยู่
เอ้ยมีกอหนึ่งอยู่ในนี้เอ้ย
ไหนแล้ววะ อ๋อโอลังวิ่งไป
สวยเป็ดสวย เป็ดมันซัดแล้วว่ะพี่เป็ดมันไม่รอว่ะ เป็ดใจเย็นเพื่อน
พี่อุ้ยออกไปแล้วนะ
ครับผม
พี่มีพี่มีเครื่องอบร้อนปะอบอบลมร้อนอะ
ไม่มีพี่
เวฟก็ได้มั้ง
มันต้องอบเหรอ
ไม่ถ้าถ้าเวฟมันจะเหี่ยวนิดนึงอะแต่ถ้าพี่มีเครื่องอบร้อนอะ มันจะ
อ๋อไม่ต้องก็ได้พี่เดี๋ยวผมกินอย่างนั้นอ่ะมาไม่ต้องเวฟอะกินไม่งั้นเลย
เกิดการปะทะกันพี่เกิดขึ้นละ
ขอบคุณซับสไครเบอร์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวบีเกิล
donate กันมาได้เรื่อยๆนะครับฝาก donate ด้วยนะฮะทุกบาททุกสตางค์ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเอาไปใช้
ใช่
เอาไป ซื้อรถแน่นอน
ซูเปอร์
ซูป้า
ต้องผมเหมือนกันนะ donate ได้นะครับผ่าน FPSThailand ครับ
เหมือนผมเห็นคน
K-Bank เลย
อืม
เอาวะ น็อกอีกหนึ่งแล้ววะฝั่งนู้น ใครต้องชนะเว้ย save ก่อน เอาบ้านแฝดมีคน
รูนนี่พวกเราหมดเลยปะ
ตรงนี้ก่อสองเลย
รูนพวกรูนพวกเราพี่รูนพวกเราแต่ว่าไอ้ที่ mark mark อะมีคนหมดเลยพี่ไอ้ mark ตกใจอะอยู่ในบ้าน
เอ้ยตรงกูก่อสองเลย
อ่ะ พักทิ้งไว้ก่อน ลองวิ่งไป
อยู่บนกล่อง
เสื้อดำนี่ยิงได้เลยปะ
จะดำยิงได้พี่ซัดเลย
ที่เจอออก
อันนี้เสื้อขาวหรือเสื้อดำหน้าพี่เนี่ย
พวกเรานะพี่
ไม่ถ้ามันมีไม่มีจุดสีฟ้ายิงได้เลยพี่
เออ
ใช่เหรอ
ทำไมไม่มีจุดวงกลมสีฟ้า
ใช่ใช่
บนหัวอะนะ
ไม่ใช่พวกเหรอใช่ใช่ใช่
ถ้ามีจุดคือคือเพื่อนเราเหรอ
เพื่อนเราใช่
ใช่ใช่ใช่
พี่บ้านมาร์คสี่มีคนนะพี่กับบ้านเจ็ดบ้านเจ็ดมีคนพี่
ไอ้เหี้ย เกือบละไอสัตว์
ใช่มีคนมีคน เวียดนามหมดเลยตรงนั้นอะแถบล่างเดี๋ยวผมลากให้ตรงนี้มีหมดเลย นี่อ่ะพี่อุ้ยน่าจะพี่อุ้ยหมวกสองวะอุ้ยหัวแตก
ยังไม่มีหมวกยังไม่มีหมวก
ใครโดนยิงวะหัวแตกเลย
ผมผมผม
มันไล่หลังมาพี่ นิวี่ไป นิวี่เก่าลูก
ชนมีนี่ป่ะพี่วิ่งหาชนแล้วกันนะ
ได้พี่วิ่งหาผมก็ได้ เอาอะไรพี่ปืนเหรอ
น้ำดิ
อ๋อน้ำมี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 โอ้โห พี่บาจะตายผมโยนยาให้น้องภูไปแล้วดิเอ็ดดี้อ่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีมีมีเข็มอยู่พี่มาเล่นเข็มก่อน
พี่พ้าอยู่ไหนอะ
วิ่งกำลังวิ่งไปหาชน
อยู่หลังสุดเลย อยู่รูนอยู่รูน
โดนเหรอพี่พี่วัดโดนไล่เหรอ
โดนยิง มันน่าจะไล่หลังเรามากันเรื่อยๆพี่พวกแม่ง
<coughs> ทำไมพี่ไม่ได้ยินไอ้เป็ดพูดวะ
โอ้ยมีคนยิง
เป็นตอบย้ายมั้งนะ
ผมไม่งอยู่บนเขาว่ะ ผมไม่น่าได้เล่นแล้วป่ะเนี่ยเฮีย
ไม่มี ไอ้เป็ดไม่มียาไอ้เป็ดอยู่ให้หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเขายิงใครกันวะ
ข้างบนเขาบนเขาบนเขา
พี่บาสปั๊มน้ำพี่
น้ำพี่ไม่มีใครเก็บไปอ่ะ
อ่ะพี่บาสอ่ะพี่บาสอันไหน เข็มเข็ม
เขายิงกันแล้ววะวิ่งอยู่ไหนน่ะ
อ๋อมันเล่นขึ้นบนเขานี่ว่าไอ้นิวโดนยิงแล้วน่ะฝั่งเราอ่ะ
เวียดนามเวียดนามมาอยู่บนเขา
มันมีอีกทีมหนึ่งของเราโอบอยู่ล่างเราอ่ะ
หายละอุ้ยวิ่งไปหามึง
เออ
พี่บาสตามมาพี่ เวียดนามมันเริ่มมาหลังแล้วพี่ผมต้องคุมกันพี่
แต่เพื่อนเรามาอยู่ตรงนี้ว่าเอยเอาไง
ผมไม่มีสโคปไกลว่ะ
ตามตามไหมตามบุรีรัมย์ไหม
ได้
เนี่ยเนี่ยเอตตี้เนี่ย ไม่มีคนพยายามยิงเราอยู่ตรงเนี้ย ก็ไม่ดีละ
เพื่อนบอกว่าทำไมจุดมันไม่ตรงกับตัววะ
วิ่งไปหาเพื่อนได้ไหมเนี่ยไอ้เฮีย
จุดแม่งเอียงออกไปอ่ะ
มันรวมด้วย
พวกเราหมดเลยพี่ตรงเนี้ยวิ่งวิ่งกันอยู่เนี่ย
เฮ้ยมันไม่มีจุดอ่ะ
มีพี่ไอ
อ๋อเจเยอร์ไอสัตว์กูยิงเจเยอร์เย็ดแม่จุดไม่ตรงเย็ดแม่เกือบละดีนะกูไม่แม่น
เจ <laughs> ใช่ แต่มันยิงกันเองเลือดไม่ลดพี่
เอาเหรอ
ใช่อ่าเดี๋ยวผมลองยิงพี่ เดี๋ยวนะเลือดไม่ลด
อ๋อ
เลือดแค่กระเด็นเฉยๆ แต่ไม่ลด ไปนิว ตอนเราต้องโปรเทคนิวพี่ นิวนิวก็วิ่งโล่งเกินแม่คุณ
โอ้โหผมต้องปิดเสียงโทรศัพท์
นี่นิวน่ะใช่ป่ะ
นิวกับกระโปรงกระโปรงเหลือง
ไม่ไหวว่ายอดโอนมาแบบ
อ่ากระบองสกอตใช่ไหม
ใช่ เนี่ยเออแต่ว่าผมแต่ว่าผมอยู่กับพี่เอ๋ยแน่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ๊ะนั่งนั่งย่องย่องใช่ไหม อ่าอ่าเนี่ยพี่ย่องเนี่ยย่องย่องเนี่ย
ใช่ละใช่ละอ่าย่องๆเหมือนกันใช่เนี่ย
ผมปิดเสียงมือ
โอเค
เนี่ยนิววี่
ถือก่อน
ต้อง protect เขา
เขาอยู่บนเขาว่ามีเมื่อกี้ยิงพี่มา
เวียดนามไหม
เออ
โอเค แก๊งเหงียนแก๊งเหงียน เป็ดมันเดินเช็คบ้านอยู่เนี่ย โอเคบ้านมาห้ามีคนพี่ในบ้าน เขาดูสัญลักษณ์เป็ดเป็ดจะเทรดเหรอเพื่อนน้อง
ใครวิ่งเข้าบ้านวะน่ะ
ไอเป็ด ไอ้นิวใจเย็นไอ้นิว
คือถ้านิวตายคือจบเลยเหรอ
นิว ใช่พี่เราต้องดูแลมัน เช็คบ้านเช็คบ้าน ต้อง protect นิวคนเดียวคนอื่นช่างมันตายไม่เป็นไร
ยังไม่มีใครตายเลยนะไอ้เหี้ย
ตึงไงพี่ตอนแรกเป็ดมันยิงน็อกไปแล้วแต่มันซ้ำไม่ทัน คานลงบ้านก่อน โอเคเป็ดอยู่บ้านนี้เป็ด เดี๋ยวพี่นำเองน้อง
ไอ้เหี้ย ยาไม่มีเลยเนี่ยไอ้สัส
Microphone muted. Microphone activated.
แล้ว
มีแค่
มึง
ปุ่ม
bandage
มียานยา
ปุ่มอันนี้แม่ง
มีแค่คูณสองเองวะ
นี่เอามาคูณแปดกับพี่ทำไม
ได้ได้ ข้างล่างมีมินิกระบอกหนึ่งพี่
มึงอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย พี่ใส่หมวกคาวบอยป่ะ
เออไหนอะ
drop เลยนะหน้าถูอยู่เนี่ย ขอบคุณครับ
เจอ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 หนึ่งแปดห้าหนึ่งแปดห้ามองไปไกลๆเออ
กลางทุ่งเหรอ
เต็มเลยโอ้โหเป็น
วิ่งเหรอ
เจุกจิกเลยอ่ะเออ
เอาไว้เป็ดยิงนี่เป็ด
มาร์กไงวะ
กดคลิกตรงกลางพี่ กดตรงกลางอ่ะลงไปอ่ะ
มาร์กกันอ่ะ
งั้นผมสเปรย์ชุดหนึ่งนะ
เห็นละอยู่บ้านอยู่บ้านในบ้านเต็มเลยโอ้โหท่อเต็มเลย
วงแตก
ชนมีศูนย์เขียวเยอะปะ
คุณเขียวมีสามสิบพี่
กระสุนไม่เยอะ
เอาให้
พี่เหลือสี่สิบ
วงเราเป็นไงวะเนี่ยโอ้ยเราอยู่ได้อยู่
โอ้โห เวียดนามอยู่กลางวงพี่ เดี๋ยวเก็บลูกเขียวให้อีกพี่แป๊บนึง
ไม่รู้นี่ยิงไหนนะ ยังไม่นิ่งๆให้ยิงเหรอวะเฮีย
เออดิ้นไปดิ้นมา
กระสุนน้อยอ่ะไม่อยากยิงหรอก
อ่ะพี่บัสพี่บัสของเติมอ่ะลูกเขียว
ใกล้เกินอ่ะ
เอาเอ้ยเอ้ยเพื่อนวิ่งขวากันวะ
ใช่
ใช้โฟด้วยพี่
ตามเพื่อนมาปะ
ตามเพื่อนก่อน กระสุนแม่งเกมกัดแม่งไกลเกินยิงไม่น็อก
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหแม่นเว้ยแม่นเว้ยแม่นเว้ย
ไอ้เข้าบ้านก่อน
แม่นเว้ยแม่นเว้ย
เข้าบ้านก่อนไอ้สัตว์
เออเอส
ตัวแข่งทั้งนั้นแต่ละตัว ไปไปไปอ๋อเรียกนิวเป็ดเรียกนิว
เฮ้ยนี่ไงจัสโมเมนต์น็อกแล้วว่ะ
อ้าว ไปซัดข้างล่างอ่ะดิ ธนวัฒน์ไปน็อกได้ไหมหนึ่งคน
โอ้ไกลจัดไอ้เหี้ย
ไกลไปวะ
น็อกเลวิท เป็ดรับหน้าที่ดูไว้อ๋อพี่พี่บาสตี้เบนซ์อยู่ข้างล่างนู่นน่ะ อยู่หนูลินน่ะตรงตะเกียบอ่ะ
ไปเอาอยู่ใช่ปะ
ไปไปล่อเขาอยู่ <laughs> นำซีเนาะ
โอ้พวกเราโถมมันน่ะไอ้เหี้ยมึงดูดิ
เออข้างล่างอ่ะตรงตะเกียบอ่ะใช่โถมยับเลย
ไปเดี๋ยวเว้ยตามเดี๋ยว
ใส่ยับเลยน่ะ
เหมือน เหมือนรีบกันอะ
ตัดชิบหายไปแล้วแหละ
ไม่เจอ
เป็นเป็น feel แบบทำให้มันจบจบ
เออ
เอาเพื่อนนี่หว่า
ไป
เออเอาให้จบๆไปรายการแข่งก็จะได้เริ่ม
ผมอยู่กับนิววี่ดีกว่า
อุ้ย เขายิงยับเหมือนกันนะนิวอยู่กับเป็ดเนี่ยพี่เอออยู่ด้วยกันเนี่ยใช่ใช่อยู่ด้วยกัน
นี่นี่นี่อยู่ด้วยกันเนี่ย
อุ้ย
อ๋อบ้าน
บ้านข้างหน้าเหรอชน
บ้านอ่า mark ห้าพี่เดี๋ยวนะ mark ให้ mark นี้พี่ mark เจ็ด
ไอ้นิวมันวิ่งไม่มีคนไปด้วยเลยนะ
หลังคาตัวหนึ่งพี่ บ้าน mark เจ็ดพี่ อยู่หลังคา กับ
รถเต็มเลยอ่ะ
หลังเนินโอ้โหกระตุกจังวะ frame rate โคตร drop เลย
เออโคตรกระตุกเลยอ่ะ
เป็นที่เซิร์ฟเวอร์ B พี่ถ้าเล่นปกติก็ลื่น เป็นที่เซิร์ฟเวอร์ นิวี่มียาปะน่ะ ใครขับรถมาวะ พวกเรา
นี่อยากได้ปืนอื่นนะ
เฮ้ยคันแรกไม่ใช่พวกพี่ไปโถมพี่ โถมพี่โถมพี่ ถอยถอยพี่ถอยเอ็นอย่าให้นิวตายพี่แม่งชาร์จบ้านพี่ผมแตกไปแล้ว หายไม่ขับรถมาได้เลยพี่เอาให้จบอ่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้มั้งว่านิวอยู่
ไม่ลบหรอวะ
โอ้โหนิวลำบากว่ะ อยู่บ้านใต้เนินพี่
เอาเพื่อนนี่หว่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ต้องไปช่วยป่ะ
อย่าให้นิวตายอ่ะอย่าให้
วิ่งมาช่วยเดี๋ยวต้องวิ่ง
ต้องต้อง
นิวตาย
มาช่วยต้องวิ่งมาช่วย
ต้องช่วย
โอ้แม่งโถมมา
ผมอยู่กับนิวเนี่ยเนี่ยผมน็อก
นิวจะ เออนิวน็อกแล้วว่ะโอ้โหจบว่ะ
บอกแล้ว
โอ้โหโดนขับรถไดเลยอ่ะเวียดนามแม่งได นิวห้ามตาย
ต้องดึงนิวอ่ะ
ดูพี่บาสก่อน ไปเร็วไอ้
ดึงนิ้วก่อนดึงนิ้วก่อน
ต้องดึงนิวอ่ะห้ามนิวตาย
คือเราแบบไม่เน้นเน้น
เอ้ยยูนิคอร์นน็อกเหมือนกันยูนิคอร์นน็อก
เอายูนิคอร์นตายเลยปะนะ
ยังไม่ตายตามยูนิคอร์นไปแล้วเรียบร้อย โอ้ เอ จี โถมอ่ะ โอ้พี่บาสบ้านเราที่บ้านเราตีนพี่ รถจอดใต้เนินโคตรเยอะอะ
เอาไอ้ไอ้นีโอติก้ากูละไอ้สัตว์
สายเจอ
Microphone
เอ
activated. Microphone muted. Microphone activated.
ชนะแล้วพี่อย่างงี้ อ้าวพี่อุ้ยน็อกนี่มา ชุบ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  ขับรถไป
นี่อะไรวะเนี่ย
ยัดบ้าน ชนะแล้ว อย่าลืมนะครับไทยไทยเราชนะแล้วคุณผู้ชม donate ได้นะ บริจาคกันได้นะครับผมผ่านบัญชีของ FPSThailand เลยนะครับ KBank
ไอ้เหี้ยจบแบบงงๆไอ้สัส
อะไรวะ
ได้คิวเดียวเอง
ไม่ได้สักคิว
งงจัด จะไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
กูนี่อย่างเสียวเลยไอ้เหี้ยนิวแม่งอยู่กับพี่สองคนไอ้สัตว์แล้วแบบโดนน็อก
<laughs> เออ แล้วได้มามาโห ใช่
โอ้โห